คือตอนช่วงเช้าพี่ออกไปตอนกี่โมงพี่
6 โมงค่ะ
อะไรนะฮะ
6 โมงค่ะ
6 โมงครับเรารับเด็กแต่ละรอบเนี่ยกี่คนต่อวัน
โดยปกติ10 คนค่ะ
10 คน
แต่เมื่อวานอ่ะ7
เมื่อวาน7 คน
ค่ะ
ครับแล้วมีน้องด้วย
ใช่
แล้วพอมาถึงโรงเรียนในช่วงวันกี่โมงครับ
7:20ค่ะ
ตอนลงจากรถเราได้ดูไหม
เอาจริงๆอ่ะ เป็นความประมาทหนูด้วย
อันนี้เรายอมรับเนาะ
ที่ ใช่ใช่หนูเช็คไม่ดีเอง
อืม
หนูไม่ได้นับเด็กหนูแค่ชะโงกหน้าไปดูเฉยๆค่ะ
อ๋อตอนลงรถเราได้นับไหมครับ
ตอนลงรถไม่ได้นับค่ะคือจะให้พี่ประถมปลายเดินลงก่อนแล้วเราจะพยุงน้องอนุบาลอะลงทีละคน
อืม ครับ ตำแหน่งที่น้องเขาอยู่เนี่ยได้สังเกตไหมครับตอนขึ้นว่าน้องเขานอนอยู่หน้าหรืออยู่หลัง
คือครั้งแรกอ่ะน้องนั่งอยู่ตรง เบาะตรงทางเดินนะคะเบาะเดี่ยวทางเดิน
ครับ
ทีเนี้ย ได้ให้น้องขยับเข้าไปข้างในเพราะว่าเดี๋ยวจะมีนักเรียนท่านอื่นนะคะเขาต้องมาอีกเพราะเดี๋ยวเราต้องไปรับอีกจุดหนึ่ง ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวให้เข้าข้างในค่ะ
อืม ครับ
นอกจากว่าน้องอ่ะ ยังเล็กอยู่ก็เลยอยากให้ไปนั่งข้างใน
อืม
อันเนี้ยความผิดครูด้วย
ตอนลงเราก็
ไม่ได้นับ
ไม่ได้นับไม่ได้นับจำนวนเนาะ
ใช่ค่ะ
อืมครับ
เราก็ ใจหายค่ะพี่มันไม่ได้อยากให้เกิดขึ้นเลยคือเราก็
อืม
เราอยากจะรับผิดชอบแต่เราเข้าใจว่า เขาอยากได้ลูกเขาคืน
ครับ แล้วเราก็เสียใจกับครอบครัวเนาะ
ใช่ใช่ คืออยากจะวันนี้อยากจะไปขอโทษเขามากๆเลย
อืมครับผม ตั้งใจอยากไปขอโทษเขาอยู่เนาะ
ใช่ใช่
ครับผมอยากฝากขอโทษถึงพ่อแม่เขาไหมอ้าวฝากหน่อย
เดี๋ยว จะขอไปคุยกับพ่อแม่ที่บ้านที่งานวันนั้นดีกว่า
อ๋อ อยากไปด้วยตัวเองเนาะ
ใช่ใช่อยากไปพูดด้วยตัวเอง
เสียใจเนาะเสียใจไหม
ใช่ใช่ใช่ค่ะคือเรา ข่าวมันก็ออกมาแบบบ่อยบ่อยมากแต่เราแบบประมาทเราละเลยเองเนี่ย
อืม ครับ อืม
คือตอนเช้าผมก็ขับมาแล้วก็เด็กลงรถเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อ่า
ผมก็เอารถมาจอดในที่จอด แล้วผมก็กินข้าวแล้วขึ้นไปสอนปกติ
อืม
แล้วจะมารู้อีกทีหนึ่งไปตอน4 โมง
ครับ
4 โมงนี่คือครูพี่เลี้ยงเขาก็จะพาเด็กอนุบาล มาขึ้นรถนะตอน4 โมง แล้วพอมาถึงเขาก็จะเปิดรถพอเปิดรถเห็นน้องนั่งอยู่ไม่ใช่นอนอยู่นอนคว่ำหน้าอยู่เขาบอกก็จะเรียกน้องบอกเอ๊ะไม่มีการตอบสนองอะไรเลยเขาก็ไปเรียกลุงอีกคนหนึ่งซึ่งขับรถบัสก็ ลุงผู้ใหญ่จารึกนะเขาก็
อืม
แล้วเขาก็มาดูพอมาดูผู้ใหญ่ก็เอ๊ะ ไม่ใช่แล้วนี่ เสียชีวิตแล้วนี่ แล้วเขาก็ตกใจทำไงดีเขาก็เรียกผมมาเนี่ยขณะผมก็เห็นน้องนอนอยู่กับพื้นรถ
อืม อืม ครับคือตอนลงจากรถนี่เราได้สังเกตไหมว่าหมดลงหมดหรือยังปกติเลย
อันนี้ครูเวรเขาจะดูอยู่ว่าหมดแล้วหมดหรือยังแต่เขาบอกหมดแล้วพอบอกหมดแล้วผมก็บอกพี่บรรลือหมดแล้วผมก็ขยับรถออกมา
อ๋อเราก็ไม่ได้เช็คอีกทีหนึ่งเพราะว่ายืนยันว่าหมดแล้ว
ผมก็แต่เพื่อความชัวร์ความมั่นใจนะผมก็พอจอดรถเสร็จผมก็ดูอีกทีก็มองนะ เอ๊ะไม่มีอีกทีนะเผื่อว่ามีกระเป๋ามีปิ่นโตหรือว่ามีเศษสตางค์อะไรหล่นหรือว่ามีเด็กอยู่เนี่ย
อืมอืม อืมอืม เราก็เช็ค
เช็คครับ
แต่ไม่เจอใช่ไหมครับ
แต่ไม่เจอ
อืม